สวัสดีครับทุกคนอยู่กับภูผาคูโบต้าบ้านดุงครับ รถมาใหม่สินค้าใหม่ล่าสุด L5228 โอ้ สวยงามอรชรมาก หรือเจ้าตัวธรรมดาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเอากระทิงดุก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับผมฟรีดาว วันไทยนี้นะครับผมแถมทองด้วยดูหัวใจ เต็มเลยนะครับ L32 L4028 ก็มี นะครับ 4028 นี่กำลังติดสติกเกอร์เลยนะครับผม โอ้ สวยดุ ก็เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน นะครับดูตัวนี้ นี่ โอ้โห มีน้องหมีมาด้วย นะครับ มีสองแบบให้เลือกนะครับหรือว่าจะเอา standard นะครับผมจากโรงงานก็มี นะครับ อันนี้ก็ตกแต่งให้สวยงามก่อนส่งให้ลูกค้าแล้วผมเลือกได้นะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม061นะครับ0180354ครับผม นี่มัสคอต <laughs>